ไม่สว่าง สวัสดีครับอยู่กับผม JOI INDY อีกเช่นเคยวันนี้พามาชมอีกหนึ่งความดังความบรรลัยนะครับผม นี่เจอรถหล่อครับรถหล่อ พี่ต้นนะครับ วันนี้จะมาพามารีวิวรถพี่ต้นกัน สายลั่นสายลั่น331นะครับ หล่อเลย อุ้ย เดี๋ยวเข้าไปทักทายครับ ผ่าน มากับใครครับ
จ้า
สวัสดีครับ ไหนวะพี่มากับใคร พี่มากับใคร
มากับพี่
เอ้ยพี่จริงว่า รอเลยโอ้โห นี่เรา มาเพื่อสิ่งนี้นะครับผมเราพามาชม <laughs> ไหนไปไหนละ
กระท่อมคนละครึ่งขวด
เฮ้ย ไม่พี่ผมไม่กิน <laughs> ถ่ายไปพอกินน้ำท่อมเปล่า
โอเคครับ มีน้ำท่อมป่ะ แบ่งคนละครึ่ง
ไหนพี่กี่ปากพี่
ครับ
สี่ปากแล้วนี่อะไร
ไม่ได้ต่อ
อันนี้ไม่ได้ต่อเลย
เฉย
ใช่ไหม
เอ๊ะ
เอ้าไม่ใช่ GMK เหรอ ไม่
โอ้โหเก่า
อันนี้มันโปรรุ่นเก่าหมดเลยเหรอ
อันนี้คือหยาบแล้วนู่นเลยไม่รู้อะไรอ่ะ
ผิวหยาบด้วย
อันนี้ก็โปเก่าโปเหมาหรอกโปเก่าอ่ะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าทำจากพี่ต้นหมดเลยใช่ไหม
ใหญ่ในปิดผิวหยาบอ่ะใช่อยู่
ตัวลั่น331นะครับผม เป็น OVIP กันเลยทีเดียวเชียว แค่8ใช่ไหมพี่8ปากใช่ปะ
จะต่อแค่นี้ต่อแค่4 ปาก
ต่อแค่4ปากนะครับ
ไอ้ต่อจำไม่ได้ไม่รู้ต่ออันนี้มั้งอันนี้ปิดไปแล้วมั้ง เสียงมันเพี้ยน ไม่ใช่ต่อใน GMK
ลั่นๆครับสำหรับสายลั่นนะครับเจอก็ทักทายนะครับผมรถพี่แกก็ประมาณนี้ ดูท้ายหน่อยเผื่อจะใครพบเห็นเจอนะครับ
อ๋อไม่ใช่สติ๊กเกอร์เนี่ยมีแต่ตัวเล็กนะสติ๊กเกอร์
เอาหมดเลย
ฮะ มีแต่ตัวเล็กอะตัวใหญ่
ครับผมมือปราบแม่ห้าง ของแท้นะครับ1929นะครับ ตัวลั่น331 NVIP ประธานนะครับประธาน เจอก็ทักทายนะ นี่ผมได้มาขึ้นเหล็กที่ เขาเรียกอะไรไม่รู้ ผ่านมาก็ อยากจะฟังเสียง ลั่นๆครับ ครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม ลั่นๆครับลั่นๆสี่ปากครับ คิดว่าจะได้ฟังแปดปากซะแล้ว โอ้